อันแรกก่อนอ่านให้ครูส้มฟังก่อนว่าเราได้กี่นาฬิกากี่นาที
10 นาฬิกา
10 นาฬิกา
.05
10 นาฬิกา
นาฬิ กา
5 นาที
5 นาที
ใช่ไหมคะถ้าเราเขียนเต็มเราจะเขียนกันแบบนี้นะคะ
10
10 นาฬิกาแล้วก็5นาที
นา ที
เราสามารถเขียนย่อได้ด้วย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรค่ะ
10 นาฬิกาจุดจุด
10.05 เนาะ
แต่หนูเขียนจุดจุดสองจุดเลยอ่ะ
แต่ว่า จุดสองจุดก็ได้เหมือนกันค่ะถึงจะเขียนแบบย่อแต่เวลาอ่านเราต้องอ่านเต็มๆนะคะลูกเราต้องอ่านว่า 10 นาฬิกา 5 นาที
การ 5 นาที
ใช่ค่ะเราจะไม่อ่านว่า 10.05 น
จุด จุดจุดห้า
เงี้ยไม่เอาไม่อ่านไม่เอาไม่อ่านแบบนั้นไม่ได้ <laughs> เขียนได้อย่างเดียวแต่เราจะไม่อ่านแบบนั้น
เป็นบ้านหนูอ่ะถ้าเป็น
10 โมง8
หนูชอบเรียกว่า
7 โมง 9
โมง ใช่ไหมคะ
หนูชอบเรียกว่า
โมง
บ่ายโมงเที่ยงอย่างงี้ปะเที่ยงบ่ายโมงบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงเงี้ยปะคะอันนี้คือภาษาพูด
นาฬิกาไม่เคยเห็นเลย
อันนี้คือภาษาพูดค่ะลูก
ไม่ต้องนอน
ถ้าข้อสองก็ประมาณ
ไม่นอน ข้อ 2กี่นาฬิกาคะ
6:40 นาที
17:40 นาที
17:40 นาทีค่ะ พอเขายังไม่ถึงเลข6ใช่
ห้ามพูดว่า
ครูส้มบอกการแบ่งช่วงเวลาไปแล้วค่ะพี่ดำ6 นาฬิกาถึง 17:59 นาทีจะเป็นช่วงเวลากลางวันนับตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 5:59 นาทีจึงจะเป็นเวลากลางคืนจากรูปอะค่ะเขายังไม่ถึงเลข6เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูอ่าน 6 นาฬิกามันก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวลากลางคืนมันจะเป็น 5:40 นาทีแทนอย่างเงี้ยค่ะช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลากลางคืนแต่ถ้าอันนี้พระอาทิตย์ส่องแสงอย่างเงี้ยมันก็คือตอนกลางวันใช่ไหมต้องเป็น 17:40 นาที
จะ
เสร็จไหมคะพี่ดำ
แต่ค่ะ
ข้อที่3เวลากลางคืนอ่านว่าอะไรเอ่ย
22 นาฬิกา
22 นาฬิก
15
2 นาฬิกา
15 นาท
10 15 10 15 10 15
ี
กลางคืนลูก
15 นาที
กลางคืนลูก
15
22 นาฬิกา15 นาทีถูกต้องค่ะดูว่าด้วยเรามีพระจันทร์นอนหลับอยู่ปุ้ยปุ้ยต้องเป็นเวลากลางคืนนะคะเราดูที่ตัวเลขไว้ก่อนเลยค่ะถ้าตัวเลขเราอ่านได้10
นาที
นาฬิกาตรงเนี้ยมันเป็นเวลาตอนเช้าใช่ไหมเราก็นับวนไปอีกหนึ่งรอบจะได้เป็นเวลากลางคืนค่ะ10แล้วเป็น11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21แล้วก็
8 18 19 20 21 22
22เห็นไหมพอเวลากลางคืนจะเป็น22โอเคไหมคะน้องเอิงได้ไหมคะลูก
23 20 23 24 25
โอเคเนาะ ทีนี้ข้อ4ค่ะ หลับอีกแล้วพระจันทร์หลับอีกแล้วต้องเป็นกลางคืน อ่านได้กี่นาฬิกา
นาฬิกา
นาฬิกา 30 นาที
6 นาฬิกา 6 6
หนึ่ง
1
1
1 นาฬิกา
1 3 ทับฟ้า
30 นาท
30 นาทีใช่ถูกต้อง 1:30 น.
หนึ่งดับเบิล
แต่เพิ่งนะอย่าเพิ่งไปนะยังเขียนไม่เสร็จเลย
30
ยังไม่ไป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 รอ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 
หนูไปข้ออื่นก่อนนะ
ได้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  พระอาทิตย์มาแล้วตอนเช้าอ่านว่ากี่นาฬิกาไม่ใช่ตอนเช้าสิตอนกลางวันคุณต้องพูดว่าตอนกลางวัน
อ่ะ 14 นาฬิกา 20 นาที
ถูกต้องค่ะ
เนี่ย
14 นาฬิกา
พูดอีกแล้ว
ก็ประมาณเที่ยง
20 นาท
10 นาทีี
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนน่ะมันจะเป็น2
พูดอีกแล้ว
นาฬิกาใช่ไหมคะลูก แล้วก็นับไปอีกรอบหนึ่งก็จะได้เป็นเวลากลางวัน
เป็น นาฬิกา